สวัสดีครับแฟนเพจลูกสาวหล่าสู่ขู่สู่คนพอดีมื้อนี้ได้เข้ามาสวนทุเรียนอยู่ บ้านไชศรีอำเภอบ้านแพงครับพี่น้องพอดีลุงน้องเพิ่นให้มา ซอย แต่งกิ่งทุเรียนให้ครับก็เลยพากันเข้ามากับพี่ศักดิ์ครับ ไปพี่น้องเข้าไปเบิ่งกันดีกว่าว่าพี่ศักดิ์เพิ่นสิแต่งกิ่ง ทุเรียนให้ลุงน้องจังได
กลายเป็นว่าเราก็ไม่อยากทำเพราะว่า
มัน เอา กะเขาว่าก็เพราะว่า
ไม่ใช่อะไรเพราะว่าที่พูดเนี่ยคือว่า มันเขาไม่มีอะไรเลยแต่เขา
ผมก็ดูในคลิปแล้วครับ
มันต้นใหญ่มันหลายต้นแล้วนี่
ว่า
ผมดูในคลิปผมก็ไปซื้อโอ้ยเนาะ
ถ้ามันเป็นเบิดนี่รวยปีนี้เนาะ
นั่นเป็นบ่
ซื้อมาแล้วครับ
นะ
เอาต้นละ 30หน่วยพอเอา
คุณอ่ะ หนึ่งสองสามสี่
ฮะ
เนาะ
ห้าหก
พูดถึงอ่ะ
เจ็ด แปด
จะว่าเจ้าสิ
เก้า
เป็นตันเท่านี้นี่
เก้าต้นแล้วที่ใหญ่ๆหน่อยเนาะ
ที่มันใหญ่
ทันใดนี่
เนี่ยอย่างเงี้ย
บ่เว้าได้ตันนะ
เอาไว้ได้ไงเนี่ยมันจะออกลูกยังไง <laughs> เทิร์นเนี้ย
เออ
มันบังแสงหมดเลยเนี่ยอย่างเงี้ยมันโล่งเข้ามาแล้วไหม
เจ้าของต้นเขายั่นแต่ไม่มีใบเนี่ยเขาไม่กล้าตัด
โอ้ยอย่างงี้มันจะมีลูกไม่ได้หรอก
โอ้ลืมถามตัดไปไล่แล้ว
เออให้ตัดไหมเนี่ย
เฮ็ดจังไดถ้าว่านี่ตายแล้วว่าให้ตัดว่านี่
เสียดายใบมันเลย
ให้ตัดไหมเนี่ย
ตัด ห่วย ออกจากสวนบ่ได้เด้นี่ ตัดแล้วจังบอกจังถามอันนี้ไหม
ท่านว่าตัดแหละเป็นลูกเป็นหมากเลยโอ้ยตัดเลย
ตัดต้นมันบอกว่ามันเป็นมาก
แจ้งให้ เออ
มันจังหวะน้ำมันเป็นจังหวะมันต้องดูจังหวะด้วยเวลาพ่น น้ำมันก็เหมือนกันเนี่ยจุดเพิ่มมันเป็นจังหวะเขา
ไปซื้อปุ๋ยเกตมาใส่ ไอ้หากระพ่นเท่านึงปุ๋ยเกต
เอาใหญ่ซื้อบันไดยาวๆเด้อ บันไดเล็กนั่น
โอ้ยาวๆพุ่น
ขึ้นไปแต่งจริงเออขึ้นไปแต่ง ให้หมด
พอมีแต่ขึ้นง่อยงามนี่ก็แจ้ง
มันสิเฮ็ดได้มันตามก็แตกหมดแล้วบันได
เนี่ย มันต้องเอาให้โล่งๆหน่อยไม่โล่งไม่ได้แล้ว
แต่ง
โอ้ตรงโล่งอีหลีเนาะ
อ้าวมันไม่โล่งมันของต้นมันไม่ได้เคาะแสงไม่ได้
มันบ่แม่นมะม่วงได้พ่อใหญ่เอ้ย
จังหวะ
บันไดมีป่ะบันไดไม่มี
นั่น
บันไดมีอยู่แล้วอยู่บ้านผม
เนี่ยเราต้องออกให้หมดนะเนี่ยสิ่งพวกนี้ออกให้หมดเลยแสงเขาหมด
ที่มันซ่องบ่ซ่อน
เนี่ยอย่างเงี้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 ยมันบังลงมาล่างไงวะเนี่ย เนี่ยมาลีก็กินด้วยเสียแล้วด้วย เนี่ยอีเนี้ยต้องออก อีเนี้ยออกเลยเนี่ย
กิ่งใหญ่เลยบ่
เนี่ยต้องเลื่อยออกเลย
เออ
เนี่ย
เดี๋ยว
แต่มือก็ได้
เลื่อยออกเนี่ยมันมาทับนี่มันทับมานี่เนี่ยเราเลื่อยออกซะเนี่ย
ในมือนั่นก็ออกนะ
นี่ก็ออกเนี่ย
นี่ก็ออก
นี่ก็ออก
นี่ยังอยากเอาออกเลย
ไม่นั้นมันไม่ได้เนี่ย
บอกออกก็ต้อง
ให้เก็บเอานั่นมา นี่ครับเนี่ยมาดูเนี่ยวิธีเอาลูกเนี่ยคือให้ลงอย่างนี้เนี่ยให้แสงเข้าอย่างนี้
กินเลยก็ได้แล้วผมเพ่งบ่รู้เรื่องผมมีพ่อต้น
เนี่ยไม่ใช่เนี่ยให้แสงเข้าอย่างนี้ป่ะเนี่ยแสงเข้าอย่างนี้เนี่ยฮะ
ครับโอ้
ทีนี้ตรงนี้มันสว่างไสวมันก็จะออกลูก
รู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหาม
ผมก็มีแต่สิหากินน้ำเหล้าเท่านั้นได้เดี๋ยวนี้
แม่นสบ
มานี่บ่ได้อาศัยหยังอาศัยมาหากินนี่
อ๋อ เยอะ เยอะมาก อย่างนี้ปล่อยให้มีตามีตำเกิดมันก็มีดอกอะแต่มีแล้วมันเอาไม่ได้เอาไม่อยู่ ไม่ได้กิน โน่นไอ้ทันโน่นต้องออก มันไม่มีกระได เยอะแยะไปหมด อย่างเงี้ยมันได้มันที่ตัดออกนี่เพราะอะไรรู้ป่ะเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟัง ถ้าเอาไว้มันแย่งสารอาหารใส่ปุ๋ยไปไอ้นี่หมดเลย เดี๋ยวเอาออกเนี่ยไม่ได้เรื่อง
ตัดจำเลยบ่จำเลยเนาะ
เออเอาไว้หน่อยนะเหลือหน่อยจะตัดชิดนะ
เออ
เดือดชิดเอาถอยออกมาอีกถอยออกมาอีก
อันนี้ให้เหลือข้อนี้ให้เนี่ยเหลือข้อนี้
ขยับออกมาอีก ให้เลยออกเออนั่นแหละ
เรื่องบนอย่างนั้นนะฮะอย่างนั้น เดี๋ยวตัดชิดนะ
อืม
ยันเชื้อราหน้าฝนเนาะ
ผลไม่หมด
ในใบเองรถวิ่งไงอ่ะ
จับเลยยาวๆไว้เรื่องไปยังไง
กิ่งนี้อีก
เออเนี่ยมันปกตัวใต้หรือตัวมันจะเป็นหมากก็ไปปกไว้เออละ
มันไปปกไว้เดี๋ยวแมงมารีก็แอบซุกกิน มันแฝนลูกแฝนมาได้เดี๋ยวแฝนอันแฝนอันบนมันก็ติดอันล่างนี่ไง
เออ แมงมะลีกินของเพิ่นแล้วก็มันจะบ่เป็นหมาก
มันก็แอบด้วยแอบกินด้วยนั่นน่ะอย่างนั้นโล่งแล้วออกไปเลยออกเลย สวยไหมล่ะทีเนี้ย มันก็ดูต้นไม้แบบมันมีมาตรฐานแล้ว
ก็นอนอยู่หุ่นเจ้าก็เร็วเห็นหน่วยบ้านนี่ค่ะ
โอ้ยน้องได้กินดีเลยแม่
ว้าย
ได้กินได้กินได้กิน
เห็นแต่ในคลิปแล้ว 3 ปี
ผม
4 ปีเข้ามากินบาง
ของผมนะ3 ปี 26 ลูกต้นหนึ่ง
กินแล้ว
เนาะ
แล้ว3 ปี ต้นที่ออก3 ปี
เจ้าคุณจักยายจ่าอยู่บ่
ตาไป
ยายจ่ายายแตนบ้านโพนงาม
ผู้จักเลยอยู่บ้านนี่
เออเข้าเจ้าเมาหัวอยู่นี่น่ะ พี่น้องค่อยแล้ว
บ่
เออ นางแตนลูกสาวหล่ะเขาหมู่เดียวกันแหละ
อืม
ค่อยบ่เคยมาจ้าเที่ยบ้านน่ะนี่
นี่ ผมว่าของผมว่า3 ปีกว่าเองผมมีลูกเต็มต้น
เมื่อวานอาทิตย์ก่อนเห็นพันขายของ
อย่างนี้ไม่ต้องมีแล้ว
ไปซอยข้าเจ้าบ่หรือพันขายเอง
นี่อันนั้นออกขีดนั้นออกซะเห็นไหมอาจารย์ นั่นออก
เนี่ยเหรอ
ขีดนั้นออก
กันไกลค่อยมันไม่ค่อยจะ work
แล้วขีดนี้ออกหนึ่งล่างเนี่ย ทีนี้มันจะโหทีนี้เขาจะเปล่งปลั่งมันแสงเข้าต้นได้ไง
เนี่ยเหรอ
เออ
ว่าง่ายครับพ่อใหญ่คำนวณเอา30ลูก
ออก ต้องมี6 70 5 60นู่นแหละ
ฮูราเพิ่นอ่านเว้ามึงดู
เอา
มันติดอยู่แล้ว
มันออกมาเท่าใดเอาให้เบิดบ่ต้องมายุ่งมัน
ไม่ต้อง มายุ่งมันเพราะอายุมันได้
งานเห็นบ่
เอาทุกลูก
แม่นบ่
อายุมันได้
เดี๋ยวมันร่วงมันเอง
มันร่วงมันเอง
อ๋อ
แล้วใครบอกว่าเอาไว้เยอะเดี๋ยวต้นตายอย่าไปเชื่อใครกันนะเขาตัวเรา
บ่ตาย
ไม่ตายหรอกมันอยู่ไม่ได้เดี๋ยวมันร่วงเอง
มันอยู่ที่ว่า
เดี๋ยวมันลาจากแล้ว ต้องใส่ปุ๋ยพ่นฮอร์โมนพ่นยาที่ผมบอกนี่แหละ
บ่ให้เขากินเขาก็ที่อยู่น้ำเขาบ่เหรอ
นี่นะ
วัวควายเขาท้องเขาก็ยังให้มันกินสารอาหารนะกินบำรุง
เดี๋ยวก็ได้
นี่วันนี้แหละผมคิดว่าผมสิหว่านปุ๋ยวันนี้นะ
เดี๋ยวก็ได้ครับเดี๋ยวก็ได้
คือมากระสอบหนึ่งยังใส่หว่านอีกเทื่อหนึงก็เบิดเลย
ต้นหนึ่ง 3 กิโลเนี่ยตัวใหญ่เนี่ย
ไปใช่ ไหนกินไหนอีกบัดนี้ อยู่บนนู่นบ่ยอดบ่
เดี๋ยวฮะเดี๋ยวกันเดี๋ยวผมดูก่อน
ข้างบนหน้าเจ้าน่ะ
ข้างบนจะบานเลยแหละ
นี่บ่
นู่นเล็กๆนู่นน่ะออกหมดเลยข้างบนนู่นน่ะ มันไม่ใช่ที่นะเนี่ยไอ้
ค่อยว่า
แกเอาไว้อย่างเงี้ย
คนไม่รู้เนาะ
คนไม่รู้แกไม่รู้จริงๆแกไม่ได้มีความรู้ทางด้านนี้
อย่าเหยียบกิ่งเดียวเด้อ
แกปลูกเล่นๆได้นี่
อย่าเหยียบกิ่งเดียวเด้อ
เดี๋ยวไปเอาฮอร์โมนไปเอาฮอร์โมนตรงนี้ให้แกเลย เนี่ยเดี๋ยวเอาเท่าไหร่เนี่ย ตาดอกเนี่ยยิบไปเลยเนี่ยยิบยับไปหมด แบบพ่นยาไม่ถูกจังหวะด้วยนะที่ว่าร่วงหมดนะดอกร่วงหมด ที่ว่ากลายเป็นยอดนะ
อืม
มันต้องหยุดน้ำเขาด้วย โอ้บานเลยครับนะสิ่งเล็กๆนะผมอยากขึ้นไปเองจังเลย เพราะว่านั่นแหละต้องแต่งไอ้พวก เล็กๆออก
เดี๋ยวรอบันไดแกก่อนแกเอาบันไดมา
อันนี้
ครับ
เดี๋ยวโอเคแล้วหนึ่งแล้วเดี๋ยวเอาตรงนี้หน่อยนะฮะเนี่ยเดี๋ยวเอาตรงนี้ที่หนาๆนี่ออกสักบางๆสักหน่อยหนึ่งนะ เดี๋ยวเอาบันไดมาก่อนบันไดมาก่อน บันไดมาแล้วเอาหนาๆนี่เก็บหนาๆนี่ออกนะเดี๋ยวโอเคแล้วเนี่ย มันก็เนี่ยออกไปบานแล้วเนี่ยเป็นเข่งแล้ว มันดีกว่าเก่าเยอะ
เอาให้ผมใช่ไหม
มันดีกว่าเก่าเยอะ
มืดนั่นแหละ
เดี๋ยวใจเย็นนะเดี๋ยวดีเองเชื่อผม ผมมาแล้วเนี่ยต้องเรียบร้อยหมด ทีนี้
นี่หมด
กิ่งนี้มันไม่เกี่ยวเดี๋ยวแต่งตรงนี้ออกได้
เดี๋ยวตัวนี้เอาไหมเนี่ยตัวนี้
เอาออกเถอะโอ้โหตัวออกเลยครับเอาออกเลยเดี๋ยวต้องคิดมาก เดี๋ยวผมแต่งเอง นู่นเดี๋ยวขึ้นไปบนออกบานเลย
กิ่งนี้ออกไหม
นะครับออกบน ไหนซับซ้อน
ครับ
เนี่ยอย่างเงี้ยชัวร์แล้วเดี๋ยวรอแต่งตรงนี้ให้บางหน่อย แล้วเท่านี้แกก็แฝงลูกได้แล้ว
30 ลูกบ่
เพราะว่ามันมีผลประโยชน์แล้วมันทีนี้เวลากินกินเท่าเขา
ต้องบอกเจ้าของแกแล้วว่ามันแขนไม่เกิดประโยชน์
อ้าวมันจะแฝงลูกยังไงแล้วเนี่ยแล้วมันไปบังพวกนี้เนี่ยพวกนี้จะไปได้ไม่ไปเน่าหมดเลย เห็นป่ะเน่าหมดเลย แล้วก็อันนี้ครับ เนี่ยอันนี้ก็มีประโยชน์ ออกไปเลย เราลูกกิ่งแค่นี้ก็แฝงลูกบานแบะแล้ว นั่นนะเอาไว้ทำไม แล้วก็อันนี้ฮะเนี่ย
เล็กเนาะ
ไม่มีประโยชน์ เดี๋ยวพอหน้ามันจะสวย แล้วก็อันโน้นฮะ
นี่บอก
อันกลางน่ะอันนั้นน่ะ
เนี่ย
จ้ะ อันนั้นออกเพราะว่ามันแฝงลูกมาชนอันนี้ไม่มีประโยชน์
ครับ
อย่างไอ้อันนั้นยังบิดอยู่มันยังบิดไปด้วยกันปล่อยมันก่อนอันนั้น แล้วก็ไปโน้นเลย โน้นละสองกิ่งโน้นน่ะค่อยลงมานะติดต้นน่ะ
นี่บอกครับ
ไม่
นี่
ไม่ใช่ฮะ เดี๋ยวนะแล้วอีกกิ่งนั้นก็ใช่ด้วยเดี๋ยวก็นะจะเอากิ่งไหนออกดี
ไหน
ดูก่อนเอาบนและล่างออกทีจิ๊บ
ล่างไหม
ฮะ
กิ่งบนเนี่ยกิ่งล่างสมบูรณ์ก็
เอาไว้ก่อนเอาอันนี้ออกก่อนนะฮะอันล่างอันเล็กสองอันโน้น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  กิ่งสาขากิ่งสาขาโน่นดูหัวดูที่หัวโน่น
นะ นี่
กิ่งสาขาไม่ใช่ขยับอีกขยับ
ปูปู ขยับขึ้นไปอีก
เรียกเข้าอีก
นี่
นะกิ่งนะ
ไม่ใช่นี่ดิ
นี่
จะหนีโน่นซ้ายมือเลยซ้ายมือ
เนื้อมือเนื้อ
นี่
เออนั่นแหละครับออกสองกิ่งเลยต้องกิ่งนี้ด้วย
เออ
ตัวไหนตัวนี้บอก
คู่กันนะคู่กันนะ
คู่กันนะครับคู่กันเลยเออ
นี่
เออ นั่นละ
ทีนี้มันก็จะดีขึ้น
โอ้ อะไรบอกคนละแม่บัดนี้เอากิ่งใดโอ้กิ่งนี้ กิ่งล่างกิ่งบน เบิ่งว่ากิ่งใดมันสมบูรณ์กว่ากัน
เราต้องไปเอาฮอร์โมนให้หมอพ่นแล้วเนี่ยพ่นเลยเนี่ยใบบางเก็บ ใบกระดาษแล้วมันเดี๋ยวถึงเวลามันออกก็ออกแล้วแหละแต่มันออกแล้วมันเก็บไม่อยู่หรอกลูก